สวัสดีครับ ช่วงนี้เราอยู่ในบรรยากาศของการขอบพระคุณพระเจ้าหรือว่า Thanksgiving ซึ่งเป็นเทศกาลของ ฝั่งตะวันตกนะครับ น่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ หัวข้อในเช้าวันนี้ก็คือโมทนาพระคุณเสมอ จากลูกาบทที่ 17 ข้อ 11 ถึง 19 พระกิตติคุณลูกาบทที่ 17 ข้อ 11 ถึง 19 นะครับ เป็นเรื่องของการรักษาหรือว่าการทรงชำระคนโรคเรื้อน 10 คนให้หายแต่สิ่งที่น่าสนใจนะครับ ในข้อที่ 15 กับข้อที่ 16 ได้บันทึกเอาไว้ว่า ฝ่ายคนหนึ่งในพวกนั้น เมื่อเห็นว่าตัวหายโรคแล้ว จึงกลับมาสรรเสริญพระเจ้าด้วยเสียงดัง และกราบลงที่พระบาทของพระเยซู โมทนาพระคุณของพระองค์ คนนั้นเป็นชาวสมาเรีย สิ่งที่น่าสนใจนะครับ มี 10 คนแต่กลับมาแค่ 1 คนเท่านั้น และยิ่งไปกว่านั้นคือคนนั้นเป็นคนต่างชาติก็คือเป็นลูกครึ่งนะครับ ก็คือชาวสมาเรีย เป็นกลุ่มคนที่ คนยิวไม่ได้ให้ความสนใจหรือว่าให้ความสำคัญมากนัก แล้วก็ในบางครั้งก็เห็นเป็นศัตรูด้วยนะครับ ผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าในโลกนี้มีหลายประเทศนะครับ รวมถึงประเทศบราซิลบ้านของเขา ซึ่ง เป็นประเทศที่ประชากรฉลองวันขอบพระคุณพระเจ้าเหมือนในสหรัฐอเมริกา เขาก็คิดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือเรื่องที่พระเยซูทรงรักษาคนโรคเรื้อน 10 คนกับการขอบพระคุณพระเจ้า เขาบอกว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าทำไมมีแค่คนเดียวเท่านั้นที่มาขอบพระคุณพระองค์ พระเยซูก็ยังทรงถามว่า 9 คนนั้นอยู่ที่ไหน เราควรที่จะโมทนาพระคุณพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่แค่วันพิเศษวันเดียวเท่านั้น บางครั้งเรารู้สึกว่าเราไปนมัสการและสรรเสริญพระเจ้าแค่วันเดียวคือวันอาทิตย์ พระเจ้าก็จะถามเราว่าแล้วอีก 6 วันล่ะ ชีวิตของเราเป็นอย่างไร เราสรรเสริญพระเจ้าหรือไม่ หรือว่าเราอาจจะถวาย10ลดให้กับพระเจ้า พระเจ้าก็อาจจะถามว่าแล้วอีก 90% เรามีวิธีในการใช้อย่างไร ใช้ด้วยใจสำนึกด้วยความขอบพระคุณ ใช้ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตของเรา กับครอบครัว กับชุมชนของเราจริงๆหรือไม่นะครับ ถ้าเราสำนึกในพระคุณของพระเจ้า เราก็ควรที่จะมอบชีวิตหน้าที่การงาน และทุกสิ่งที่เรามีเพื่อขอบพระคุณพระองค์ และเพื่อใช้ในพันธกิจและการรับใช้พระองค์นะครับ ในเช้าวันนี้เราจะอธิษฐานเพื่อให้ชีวิตของเราดำรงอยู่เพื่อแสดงความกตัญญูต่อพระเจ้าครับผม ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับสิ่งสารพัดที่พระองค์ได้ทรงประทานให้กับข้าพระองค์ เหมือนดังที่อเมริกันชนได้พบผืนแผ่นดินใหม่ และข้าพระองค์ทั้งหลายได้พบชีวิตใหม่ คือการย้ายจากคนอธรรมมาสู่พื้นที่ของคนชอบธรรม และเท้าของข้าพระองค์วางอยู่บนศิลาที่มั่นคงเป็นนิจ โปรดให้ชีวิตของข้าพระองค์ดำเนินไปด้วยความสำนึกในพระคุณของพระองค์เสมอ และถวายตัวถวายชีวิตแด่พระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อย่าลืมนะครับ เราแสดงการขอบพระคุณพระเจ้าได้ด้วยการถวายชีวิต วันเวลาความสามารถและทั้งหมดที่เรามี และหากท่านมีใจอยากจะมอบถวายนะครับ ทั้งสมาชิกคริสตจักรธรรมประทีป สมาชิกสัมพันธ์ หรือผู้มีจิตศรัทธา เราขอเชิญชวนให้มีส่วนในการมอบถวาย เพื่อจัดงานวันคริสต์มาส ซึ่งเราจะจัดทั้งการเฉลิมฉลองกับนักศึกษาที่วิทยาลัยเกษตรลำพูน การเฉลิมฉลองกับชุมชนหนองประทีป แล้วก็กิจกรรมอื่นๆอีกมากมายครับ มีเลขบัญชีให้ท้ายรายการก็สามารถโอนมาได้ครับผม แล้วก็ส่งหลักฐานมาให้ผมเพื่อรับใบอนุโมทนาบัตรใช้ประกอบการลดหย่อนภาษีหรือเป็นหลักฐานครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ เพราะว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ ขอบคุณครับ